วันนี้นะครับเรามา test เรือตัวนี้เป็นเรือตกปลานะครับ ประมาณ 40 ฟุตนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ เรือสวยเลยนะครับลำนี้ เรือวิ่งเร็วนะครับ วิ่งอยู่ประมาณรู้สึกว่าจะ 40 แล้วนะครับ ตอนนี้ ข้างในมีห้องน้ำห้องนอนนะครับ เรือตกปลานะครับ ตัวนี้เป็น 2 ชั้นนะครับ ขับบนขับล่างเลยนะครับ มีห้องนอนห้องน้ำ2ห้องนะครับ ตัวนี้เราวิ่งไกลมากไม่ได้นะครับ พอดีคลื่นมันค่อนข้างใหญ่นะฮะ วิ่ง <laughs> อัดเยอะไม่ได้นะครับ เอาคลื่นเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ คือวิ่งไกลไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้าวิ่งต้องวิ่งออกไปเลยนะครับ วิ่งวนไม่ได้เลยนะฮะ ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ ได้อยู่ประมาณรู้สึกว่าวันนั้นผมวิ่งอัดจับ GPS ได้อยู่ประมาณร่วม 40 นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่แม่น้ำเล็กนะครับ อัดไม่ได้นะฮะ อัดเต็มกำลังลำบากนะฮะ ห้องน้ำห้องนอนมีแอร์นะครับ ตู้เย็นไมโครเวฟอะไรพวกนี้อยู่ได้ยาวเลยนะครับเรือลำนี้ 40 ฟุตนะครับ เครื่องประมาณ 340 ม้า 2 ตัวนะครับ เครื่องเป็น Yamaha Hino นะครับ อะไรมีเยอะเลยนะครับ เรือสวยเลยนะครับ วิ่งสวยเลยนะครับ สง่าเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังมีที่ตกปลา มีอะไรกว้างขวางใหญ่โตนะครับ เรือกว้างร่วม 4 เมตรนะครับ ผ่านนะครับลำนี้นะครับ ข้างในมีแอร์หมดนะครับ ขับบนก็ได้ขับล่างก็ได้นะครับ อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับลำนี้ <laughs> ถังน้ำจืดอะไรพวกนี้ใหญ่มากนะฮะ เป็นข้างในเรือลำนี้อยู่เราไม่เก่งนะครับ มันคล้ายๆบ้านนะครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ